สวัสดีค่ะกลับมาเจอกับแต๊กแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้แต๊กก็จะมาแต่งหน้าอีกแล้วนะคะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะก็เป็นการแต่งหน้าที่ใช้ palette นี้อีกแล้วคือเข้าใจตักนิดนึงนะคือแบบตักชอบมากอะแล้วแบบอยากแต่งให้มันดูคุ้มอะซึ่งลุคในวันนี้นะคะก็จะเป็นลุคนี้เลยนะจ๊ะถ้าเรามาทบทวนความจำกันนิดนึงเนี่ยคือคลิปแรกเนี่ยจะเป็นรีวิวใช่ไหมคลิปถัดมาจะเป็นแต่งหน้าตาไฟลุกใช่ไหมคะก็อันนั้นก็แซ่บปังเวอร์อีกที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นโทนธรรมชาติธรรมชาตินะคะจะแบบว่าหวานๆใช่ไหมพอมาคลิปนี้นะคะคลิปที่4แล้ว <laughs> แอบแบบเซ็กซี่อะไรอย่างนี้ก็เลยได้มาเป็นลุคนี้นะจ๊ะโอเค calm down เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าตั๊กแต่งลุคนี้ออกมายังไง ไปดูกันเลยสำหรับในคลิปนี้นะคะเราก็จะรวบรัดไปแต่งตาแล้วก็ส่วนที่เหลือของใบหน้าเลยนะเพราะว่าตั๊กได้ลงพวก foundation แล้วก็เซตด้วยแป้งเขียนคิ้วอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะนี้จะลง eye primer นะคะของ Urban Decay อันนี้เป็น anti aging ตัวเดิมที่ใช้ เมื่อคลิปที่แล้วนะเพื่อความรวดเร็วเกลี่ยไปเลยพร้อมกัน จะใช้สี Chaser ตรงนี้นะแต่จะเอามาเซต ให้ทั่วเปลือกตา ต่อไปเราก็จะคัดเบ้าใช่ไหมแต่จะใช้แปรงตัวนี้นะคะ E25 อันนี้เป็นแบบแปรงคัดเบ้าที่ love มากๆอ่ะแต่จะใช้โลโบนะคะสีนี้ในการคัดเบ้า ลุคที่แล้วเราก็ใช้โลโบนะในการคัดอะ ไม่ว่าจะหยิบสีไหนมาเล่นอะ มันเข้ากันดีดีอะ palette เนี้ย ทาดาใช้แปรงหัวแบบนี้นะคะพุ่มๆ blend ขอบขอบ blend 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 จะใช้แปรง blend ที่แบบหัวพุ่มเล็กหน่อยนะคะอันนี้เป็นของ Sigma Airbrush Blending F63 เราจะใช้สี Arches ตรงนี้นะคะเป็นสีม่วงพลัมๆนะ เราจะลงบริเวณหางตาตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเกลี่ยสีเนี่ย ออกมา ตรงเนี้ย ปัดสีออกข้างนอกอย่างนี้หน่อย แล้วก็ปัดสีเนี่ยให้เข้าไปในร่องตาตรงเบ้าตรงเนี้ยค่ะ ขึ้นไป แค่ครึ่งเดียวก็พอแบบนี้นะ เดี๋ยวตาขอใช้การเบค ตรงหางไว้หน่อยนะ สีมันจะได้แบบว่า ชับๆแบบเนี้ย อันนี้เป็นแปรงของ Morphe นะคะ E47 ทีนี้จะก็จะกลับไปที่แปรงตัวนี้ แล้วก็จะใช้สีโลโบ มาเกลี่ยขอบๆอีกรอบหนึ่งให้ดูฟุ้งๆกระจายกระจาย ดูเสมือนว่าการแต่งหน้าของเรามีทักษะ พอได้อย่างนี้แล้วนะคะตาก็จะใช้แปรง synthetic brush like this จะภาษาไทยภาษาอังกฤษเอาสักอย่าง นี่เป็นของ Sephora นะคะ เบอร์ 46 แบบนี้แล้วก็จะใช้การฉีดด้วย Mac Fix นะคะ ต้องมีเสียงเอฟเฟกต์ตลอด และเราจะใช้สี Amber สีน้ำตาล มีความเหลือบม่วง มีความเหลือบอะไรหลายเหลือบอะคือมันสวยมากอะคือแบบงามอะงามเวอร์เวอร์อะดูสิ ดู Oh my god I am dying ชอบมากซับเบอร์โอเคเดี๋ยวจะกลับไปที่แปรง Sigma F36 นะคะ ก็จะใช้สี Arches เหมือนเดิมนี่แหละ ลงตรงนี้นะคะ ทีนี้นะคะ หัวตาก็จะใช้สี On ก็เป็นสีไฮไลท์ใน palette นั่นแหละ ทีนี้ เหมือนเดิม ไฮไลท์ที่เดิม แล้วก็บอกวิธีไปแล้วว่า ให้วาดสี ให้มันกลืนไปกับสีด้านบนตรงนี้ด้วย เรายังไม่หยุดแค่นี้นะคะ เราต้องการความร้อนและแรงอีก แต่จะใช้สี Scotch นะคะ ตรงนี้ <laughs> ลงไปที่ด้านหน้าตรงนี้นะคะ
โอ้ย ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนแล้วค่ะลุคนี้นะคะ
เราก็จะปัดสิ่งเกินๆเนี่ยออกไป นี่ใต้ตาบ้างนะคะต้องจะใช้สีโลโบลงไปก่อนนะ แล้วก็จะใช้สี Arches นะคะ ตาม ดูว่าสีแบบมันต่อกันนะเนาะใช้แปรงแบบแบนๆเล็กๆอะไรก็ได้นะคะ ก็จะใช้สี Amber Amber ตรงนี้แหละ แล้วก็จะลงที่ตรงกึ่งกลางของตาล่าง แสง Are you kidding me? เดี๋ยวก็จ้า เดี๋ยวก็แบบว่าให้ชิดกับโคนขนตาล่างมากที่สุดอะจะกรีดอายไลเนอร์นะคะ อันนี้เป็นปากกาของ Eve นะคะ Miracle Sharp Liner นะคะ จะเขียนแค่ตามรูปตาเลยนะ จะไม่มี wing ไม่มีอะไรนะคะ ก็จะได้อะไรแบบประมาณนี้นะ โอเค ทีนี้ขอบตา waterline ด้านล่างเนี่ย ตั๊กก็จะใช้Urban Decay นะคะ อันนี้สี Zero ก็เขียนไปที่ waterline จะขอไปดัดขนตาปัดมาสคาร่าแล้วก็ติดขนตาปลอมนะคะ ขนตาที่ตาจะติดก็คือของ Kiss นะ เป็น ชื่อว่า Lily นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่งเราชอบตัวนี้มากๆ มันแบบ ปังเฟอร์โอเค ตาเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะบอกว่าตั๊กไปแอบใส่ contact lens มาด้วยนะ เป็นสีเทานะ แต่ว่าพอเวลาสีเทามาโดนสีน้ำตาลของตั๊กแล้วเนี่ย มันบอกไม่ถูก มันไม่ใช่สีเทาไงไม่รู้ <laughs> ทีนี้ถัดมานะคะ ตั๊กก็จะมา contour วันนี้จะ contour นะ ก็จะใช้สี อะไรลวง วันนี้ต้องการความเป๊ะปังอลังเวอร์ บางคนอาจจะสงสัยว่าแบบ contour กับ bronzer มันต่างกันยังไงคะ 1 ต่างกันที่สีนะคะ สี contour เนี่ยจะเป็นโทนเทาๆ ใช่ไหม แต่ว่าสี bronzer ก็จะเป็นโทนน้ำตาล มีส้มมีแดงอะไรก็ว่าไป การ contour เนี่ยคือ เหมือนแบบ light ไปตามขอบหน้าของเราอะนะคะ เพื่อที่ให้โครงหน้าเราชัดขึ้น ถ้าใครต้องการให้หน้าดูยาวอะ เนี่ยตั๊กก็จะลงตรงนี้ จะได้ดูมีคางยาวๆนะ หน้าอยากตอบ ก็ลงช่วงเนี้ย ไปให้หน้าตอบ contour ไปถึงหูเลย ใส่ไปตรงนี้เลยนะ ไรผมเนี่ย มันก็จะได้ดูเหมือนว่า ผมเราเต็ม เวลาทำอย่างเงี้ยนะคะ จะเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ ที่จะ contour หรือว่าจะ bronzer ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องทำทั้งสองอย่าง แต่เผอิญว่าเป็นคนที่เลือกไม่ได้ไง เราก็จะ bronzer ไปด้วยเลยนะคะ เราก็จะใช้สี bronzer ของ Nars Laguna Sun Wash Diffusing ตัวนี้ก็จะลงไปแค่นิดเดียวนะคะ ช่วงนี้เท่านั้นเอง เพราะมีความรู้สึกว่าหน้าผากเรากว้าง ไม่ต้องรู้สึกอะค่ะ คือกว้างอะ เราก็จะลง ตรงนี้ไปอีกนิดนึง ช่วงเหนือ contour ค่ะ จมูกเป๊ะด้วยนะวันนี้ contour ปีกจมูกดูเล็กนิดนึง โอเค ก็ contour ไปข้างๆ ดูแบบว่าปลายจมูกเชิดๆก็ ลงไปตรงนี้ อย่าแย่เข้าไปแล้วกันนะคะ อยากให้ตรง contour ตรงเนี้ย มันดู sharp มากขึ้นอะ แล้วก็จะ bake ไว้อย่างนี้เลย ทิ้งไว้ก่อน ทิ้งไว้ก่อนนะคะ ทีนี้เราก็จะปัดแก้มกัน palette นี้นะคะ Becca ของ Jaclyn Hill นะ ตั๊กจะใช้สีตรงกลางตรงนี้นะคะ ปัดแก้ม ก็ ปัดไปเลย Champagne Pop นะคะ เป็นไฮไลท์ ก็ ต้องการความปังใช่ไหมวันนี้ ลงไปเลย วู้บูมบูมบูม จะงอยปากด้วยนะจ๊ะ ปากจะได้จุดๆ จมูกดูสันเป็นคม เห็นไหม ว้าเส้นผมไม่ได้ทำไฮไลท์เลยอะเราก็จะปัด ตรงที่เรา bake ข้างๆเนี่ยออก สี Expose นะคะ เป็น Liquid Matte Lipstick ของ Kylie นะคะ คือจะหยุดแค่นี้ก็ได้นะ ก็ว่าก็โอเคแล้วอะนะ แต่ว่าเรายังจะไม่หยุดแค่นี้ไง เราอยากให้สีปากมันดูนูดกว่านี้นิดนึงนะ คือตอนนี้มันจะดูแบบเป็นสีส้มๆไปอะแต่อยากให้มันดูนูดกว่านี้นิดนึง แต่ถ้าใครชอบแล้วก็อย่างนี้ก็ได้นะแล้วแต่ แต่จะลงสีนูดนะคะ เป็นลิปกลอสทับลงไป วันนี้อยากให้ปากดูแบบว่าเจอ เกือบแล้ว เกือบจะสวยเซ็กซี่แล้ว ถ้าหัวเราะเมื่อกี้คือแบบ ดับ เดี๋ยวขอฉีดด้วย Mac Fix Plus ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการแต่งหน้าลุคนี้นะจ๊ะ ก็เป็นอีกลุคหนึ่งที่แซ่บอีกเช่นเดียวกันนะคะ ก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆที่ต้องการความแซ่บๆนะคะ ถ้าชอบลุคนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ตั๊กด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะ แล้วก็ใครที่มาดูใหม่นะคะ please subscribe นะคะ ก็กดติดตามนะจะได้เจอกันในครั้งถัดไปนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะจ๊ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ